ครับช่องธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน OFFICIAL รับโอนไหมเนี่ย
รับค่ะ
แก้วละ20
ถ้ารถพิเศษอนุโลมให้20 บาท
ไม่20ใช่ไหม ลดเท่าไหร่
ให้20 บาท
20เอา20
จ้ะ
เข้าใจความหมายไหมเนี่ย
เข้าใจนี่
20เอา20
นี่ค่ะสแกน
เดี๋ยวใจเย็น พี่ เดี พี่เดี พี่เดี เรียกลูกน้องเลย พี่ทำเร็ว เดี๋ยวไม่ทันนะ อันเนี้ย พี่เขาตากแดดนะครับพี่น้องเข้ากับ ผมผู้อยู่ เบื้องหลัง อันนี้ก็เลี้ยง20แก้ว20แก้วประมาณ20เอา ประมาณนั้นแหละ20พี่น้อง เราก็เลี้ยงผู้อยู่เบื้องหลังครับพี่น้อง แก้วละ20 บาท20แก้ว ก็ เป็นงบประมาณ400แล้วพี่เขาก็ลด พ่อค้ากำลังทำครับ ก็พี่เขาทำ เราให้พี่เขากินนะเราว่า FC บางทีโอนมาอะไรมาให้ครับ คิดดีทำดีครับพี่น้องเลี้ยงทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังนะครับพี่น้อง
ทีละ10
มาเลย อันนี้ไม่มีอันนี้ถ้าเราเลี้ยงเองนะครับ20ประมาณนั่นแหละเท่าไหร่วันนั้นก็17
17 คน
วันนั้น17คน
17เด้อ
17 17
2 4 6 8 8แล้ว
พี่เขาร้อนดูดิเหงื่อตก
จ้าเชิญนะครับเด้
เราก็
อขึ้นสวรรค์เสียงโชคเสียงสตาเบื้องปี
เอาให้พี่เขาคนละ ผู้อยู่เบื้องหลังเนาะฮ้อนก็ได้กินน้ำเย็นๆแม่นบ่
ถึงปี 65 ว่าปี 67
พอดีส่งช่วงพักพอดีแล้วเนี่ย
บ่มีเพิ่มช่วงพักน้ำบาน
ปี 66 บ่
โอ้บ่พักบ่ไหวไหมห่อนเที่ยวนี่
เสียงโชคเสียงดวงบังเด้อพ่อแม่
ให้พี่อยู่ผู้อยู่เบื้องหลัง มาก่อนก็ได้กินบ่มาก็บ่ได้กินเนี่ยลูกพี่บอก
ครับ
ครับของครับของครับสวัสดีครับครับ อันนี้เรา ได้มาลัยมาแล้วก็ให้เลี้ยง อะไรมาก็เลี้ยงครับเราต้องเป็นผู้ให้ครับ ครับของครับครับผม เอาไปใส่น้ำตาลบ่
งานนี้โอ้ยเจ้ามาจากสลากได้
พี่ดิ
ผูกแห่งหิมพานต์เป็นผูกสองแห่งสมพันสร้าง
พี่ไม่โรยน้ำตาลเหรอ ไม่โรยน้ำตาลเหรอ เอา
สถานีสิได้พรฝากบ้านใจพ่อแม่พ
เฮ้ยเปล่ากินแท้
สา
เออไม่ได้โรยน้ำตาลบ่
ซาตาพี่สิส่งมาภายไทย
เออเขาก็ว่าอยู่ไม่ได้โรยน้ำตาลเอา
หัวพี่ไไปปีสุกสิใหญ่เจ้าสิโปบาดลา บักแตงสร้างเหม็นน้อยไป
ยังเอ้ย พอได้ล่ะนับน้ำเด้อ
เด้
10 นะครับตอนนี้
อ
50อีก7
อีก7แก้ร้อนนายหยิบเลยครับ
อยู่เลยมีน้ำตาลเด้อครับของครับของครับ
เอาแต่มัน
หยิบเลยเขาจะใส่น้ำตาลให้
หยิบเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาได้
เฉาก๊วยเจ้านี่ผมสิขอเก็บไว้ได้บ่บุ
เอาได้
ไอ้มันก็เน่าคือเก่าหลายเอ้ย
เลยค่ะ
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเห็นฮอนนะ
เอาอีกเจ็ดเนาะวันนี้ เอาหวานๆนะครับผม
รวยๆเอาเองก็ได้ดอกเราลำรวยๆ
เอาอีกไหม
เจ้ามาจับสลากได้ผู้แข่งธนาคารเป็นผู้สามแห่งพระองค์เดินดาวคราวนี้เต็มที่เจ้า
เนี่ย ครับครับครับ
สีพงเดินป่า หาความสุขกับบ่ได้น้ำตาย่อยยาวไหล ให้เจ้าตนเขาอารามหลวงวัดใหญ่ให้พระสวดจดน้ำเสียแล้วสีสวงให้พอได้ดูเกียรติกายที่ให้เสียง
อันนี้เลี้ยงนะครับเลี้ยงนะ โอ้เป็นเหงื่ออาบอบเลย คุณน่ะป้าจะเบิ่งเหงื่อสุดยอดเลย
แม่นบ่มี เด้อ
นี่เราก็ การที่เรา
6 6 7
เอาแต่ต่อได้ป่ะ
7ครบ
1 2 3 4 5 6 7 2 4 6
เอาให้ครบเลยครับ เอาให้ครบนับให้ครบครับ จะนับแล้วเนี่ย ครบบอกเทสให้
ใส่
อาจารย์
เดี๋ยวใส่น้ำตาลก่อนค่ะ
น้ำตาลก่อนเจ้าจะเฝ้าไปใส่
ใส่น้ำตาล
จะมาใส่น้ำตาลบ่
บ่มักหวาน
อย่ามาหาลูกพี่นี่มาใส่น้ำตาลมาครับนี่
ใส่น้ำตาลให้
เฝ้าอะไร
เรา
นี่ค่ะสั่นเลย
ห่อนแห้งเลย
เอาอีกวะ
เอาอีกเอา
มันว่าประมาณ
เออโอเค
เรามีแห้งอยู่ ตากแดดอยู่
มาค่ะหยิบเลย
หยิบเลยครับ
หยิบเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แดดห่อนขอบคุณครับ
ค่ะ
แก้ร้อนในครับเต็งหนึ่งเนื้อนุ่มอร่อยครับ
ครับ
หยิบเลยค่ะ ไอ้พ่อน้ำตาลบอกอีกเด้อ อีกจะสอนเนาะ
ยาเย็นสมุนไพรแก้ร้อนในครับเต็งหนึ่งเหนียวนุ่มอร่อยครับ
มันมักความหวานเด้อครับผม อะไรล่ะนี่
17 ค่ะ
17 พอดีเป๊ะเลยครับเอาอีกวะครับมีบ่
เอาอีกวะค่ะ
7
เนี่ย18บ่แม่นบ่
18อีก
18
เอา ไม่เอาอีกแก้วนึงเลย อันนี้พี่ผู้อยู่เบื้องหลัง ตังลังลาน ให้กับแดนเซอร์ครับก็เลยเลี้ยงเพิ่นผมก็เลี้ยงประจำแล้วว่ามึงเนี่ยก็เลี้ยงไอติมไป วันนี้ก็เลยเลี้ยงเฉาก๊วย
เกียแดด
แมนอันนี้ก็พี่เขา ครับผม
กล้วยแกละในค่ะ
เรียกร้อนในบ่ร้อนในแล้ว
เกียแตกซ่าๆแล้ว
เลี้ยงเสร็จเขาก็ ครบ 18ถ้วย
8ค่ะ
เนี่ยโอเค
ของพี่เอาบ่ ของพี่เดี๋ยวนุ่มพิเศษใส่นมให้
ปลาปลาปลาจัดมา
ให้
จัดมา
เฮ็ดแบบแซ่บ
89อันนี้เราก็เลี้ยงพี่เขาพักครับพี่ครับ เพิ่นพักคนนี้ก็ง่วงเอา ครับ โอ้ได้กินน้ำเย็นๆมีแห้งนะ
หวานหมดถ้าสดชื่น
สุดยอดเลย อันนี้คนงานใหม่บ่ครับ
ครับ
โอ้คนงานใหม่ได้กินเฉาก๊วย
แกะกล่องเลยครับ
เฉาก๊วยแก้ร้อนในกระหายน้ำ ไอ้ว่าจะเก็บไว้เอาเก็บไว้อีหลีตัวนั้นนะ
สารพัดประโยชน์นะครับ
เอาก็บ่กินแล้วฮะ น้องคลิปนี้ก็เอาไว้สมีเด้อครับเด้อเจอกันคลิปหน้า ครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับครับคิดดีทำดีสิ่งดีตามมานะครับผมครับผม